สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากระแสก็ยังคงติดลมบนต่อเนื่องสำหรับสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่กำลังปลูกต้นรักกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษจากเหล่าบรรดาแฟนคลับ เพราะต่างก็ลุ้นว่าจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ ยิ่งเดือนแห่งความรักนี้ทั้งคู่นั้นปล่อยความหวานมาให้แฟนคลับได้ฟินกันรัวๆ ทำเอาคนโสดแทบจะอยู่กันไม่ไหวเลย เป็นคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบที่แฟนคลับต่างก็บอกว่า คลิปยาวมากดูไม่จบสักที เพราะว่าต่างก็วนดูความน่ารักของทั้งคู่ซ้ำไปซ้ำมา จนเป็นที่มาของคลิปยาวมาก ยิ่งทำให้แฟนคลับยิ่งลุ้นหนักเข้าไปอีกว่า จะใช้คำว่าแฟนกันในวันแห่งความรักนี้หรือเปล่านะ เพราะก่อนหน้านั้นนนกุลบอกว่าได้ล็อกคิวของสาวแอฟไว้แล้ว 14 กุมภาพันธ์นี้มีนัดทานข้าวกัน เอาเป็นว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกไหมต้องมารอลุ้นกันค่ะ และก่อนหน้านั้น หลายคนคงจำกันได้ ที่หมอช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดัง ได้เผยดวงของแอฟกับนนกุลเอาไว้ว่า จะทำอะไรก็ต้องรีบทำก่อนเดือนเมษายนจะดีมาก แต่ทั้งสองคนก็ได้ตอบไปแล้วว่า ถ้าเดือนเมษายนอาจจะเร็วเกินไป และล่าสุด หมอช้างก็ได้ออกมาเปิดคำทำนาย 5 อันดับ ราศีดวงดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 โดยประกอบไปด้วย ราศีมีน ราศีตุล ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีเมษ ทางด้านของสาวแอฟทักษอร ที่เห็นคำทำนายของหมอช้าง ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เย่ เพราะว่าสาวแอฟนั้น วันเกิดอยู่ในราศีตุลนั่นเอง และหมอช้างก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ตอบกลับสาวแอฟทักษอรด้วยว่า ช่วงนี้แอฟน่าจะดวงดีทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหมอช้างเปิดดวงทำนายให้หรือแซวสาวแอฟเล่นกันแน่ แต่ยังไงแฟนๆก็รอลุ้นข่าวดีกันอยู่นะคะแม่แอฟ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ